คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับผมนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับแอดก้านะฮะในช่องสล็อตพาเพลินไปเดี๋ยวเรามาดูเกมเกมนี้กันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวไอ้ว่าแอดการ์ดของเรานี่เอง ไปทุนเก้าร้อยบาทนะผมนะทุนเก้าร้อยบาทจะสอยกันไปสอยกันไปจะสอยได้ป่ะไม่รู้นะนี่ต้องมาต้องลองมาดู โอ้ยแต่มามาดอกแรกๆก็จ่ายดีอยู่นะมาว่ามาอย่างนี้นะ ได้ลุ้นอ่ะได้ลุ้นอ่ะ ได้ลุ้นนะฮะ เฮ้ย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 จะบอกได้ลุ้นเองโอ้โหอย่าว่าวดิว่าวยาวเลยทีเดียวเชียวโอ้โหว่าวขนาดนี้ ว่าวขนาดนี้ ว่าวขนาดนี้ไปต่อ ฮึบ เอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่จ่ายมั้งดูทรงก็ไม่น่าจะรอดว่ะ เมื่อชมไปแบบแมปเองนะเพิ่งจะชมไปแบบแมปเอง เพิ่งจะชมไปไปเองนะ ชมแป๊บเดียวเองชมแป๊บเดียวจริงๆนะฮะชมแป๊บเดียวเลย เออตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นเข้าเปล่าเข้าเปล่าโหสามช่องแม่งไม่อยากลุ้นเลยว่ะ ว่าแล้วสามช่องนะอย่างว่ามาสามช่องเรามาเข้าวะ ขึ้นเข้าไปสวยดิ โอ้โหวายสามตัวเมื่อกี้นี้นะ ถ้าแถวหนึ่งแถวสองมีเหมือนกันนะเรียบร้อยเลยผมบอกให้เลยเพราะว่ามันมีวายแถวสามอยู่แล้ว มีวายแถวสามมาข้างบนนะช่องบนในสี่ช่องนะ มาแถวสามแถวสี่ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วถือว่าเฮ้ยตอนนี้เริ่มมาเริ่มขยับเริ่มดีละ มันดีเป็นพักๆนะฮะดีเป็นพักๆแต่ช่วงไหนที่มันดีนะ มันดีเลยเห็นป่ะโอ้สวยเลยวันนี้วันนี้มาโคตรสวยเลย เออนี่ครับผมสวย สิบมาไงต่อโอ้โหสิบมาไม่มีต่อวะ น่าจะมีต่อหน่อยนะต่อหน่อยนะ เจมาสวยนี่ครับผมได้เคต่อแน่นอนวายมาเบือบ วับเข้าไปนี่ไง อือหือตอนแรกนึกว่าได้เคเคนะ ไหนได้ไหลวะเฮ้ยไหลวะ โอ้โหสวยคุณเป็ดมาอุ้ยอุ้ย โอ้แจ่มครับผมแปดร้อยกว่าบาทครับผมนะแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาท ทีนี้ใช่เปล่าไม่รู้นะแต่แปดร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทอะผมเห็นอะ จะบอกว่า combo มา combo มานี่สุดยอดเลย เกมนี้ผมว่า combo มาสุดยอดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันมีคูณอยู่แล้วทุกรายจ่าย ดูดิ บอกว่ามีคูณทุกรายจ่ายครับ เกมนี้มันจ่ายมันจ่ายหนัก ถ้าไม่จ่ายไม่จ่ายเลยนะ บอกไว้ก่อนเลย นี่ไงล่ะคูณมาสวย บอกแล้วเกมนี้เน้นคูณอย่างเดียวครับ โอ้โห combo มา combo มาคูณสิบเก้าแล้ว ไหลคูณยี่สิบเอ็ดแล้วเฮ้ย อุ้ยดอกนี้ก็ไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะ หมด combo ต้องบอกว่าหมด combo จะมานะ บ้างเข้าไป ฮึบเข้าไป เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย bet สามสิบพอเปลี่ยน bet สามสิบแบบ จะไม่จ่ายเหมือนจะไม่จ่ายว่ะเปลี่ยน bet สามสิบเหมือนจะไม่จ่ายเลย จ่ายเถอะเอ้ย อุ้ย เจเจช่องสามไหมเออมาเจมาเฉยคิวช่องสามมาต่อไป อืมไม่มา โอ้โหนึกว่าจะมา เฮ้ย นี่เปลี่ยน Y มาได้เจต่อปุ๊บเข้าไปสิบช่องสามมาสิบช่องสามมา เออ Y มาเฉยได้ดิครับได้ดิได้ใช้ดิเออบอกว่าต้องได้ใช้ต้องได้ใช้ อือหยิบสมบัติมา ปังเข้าไปโอ้ยคูณมายาวครับ คูณมายาว combo มา combo มาดีโอ้โหไหลไหลเฉยเอาแล้ว โอ้ยเมกาสองพันกว่าบาทนะเมื่อกี้นี้ ตาม ปังเข้าไปเออ เอาเถอะเอาเถอะ บอกแล้วว่าเอาเถอะ เอาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ยไหลมาดิ โอ้โหอะไรวะเนี่ย auto มัน พอ auto เหมือนเราจะว่าวเยอะเยอะไปนะ เอ้ย auto ว่าวเยอะนะผมบอกให้ ตอนนี้เหลือสามสองรอบนะเหลือสามสองรอบนะสามสองรอบสุดท้าย แก้วน้ำมาสวย เริ่มเข้าไป เอาที มาดิวะเออมาดิวะ ไหลไปอีกทีนึงเออ ต้องเข้าไปเจมาสวย โอ้เข้าไปอีกทีนึงโอ้โหมาดีมาดี บทจะมาก็มานะบทจะมาก็มาต้องบอกเลยคำนี้ว่าบทจะมาก็มานะ เอาเถอะนะเอาเถอะนะ อันนี้คือว่าไม่รู้ว่ามันจะจะแจ่มจริงหรือเปล่านะอันเนี้ย ก็เดี๋ยวมาวัดดวงไปอีกทีนึง แล้วเหลือแค่ยี่สิบรอบนะฮะเหลือแค่ยี่สิบรอบกดเข้าไปบ้างเข้าไปเออมาหกพันแล้วเฮ้ย ตอนนี้นะเอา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 จ่ายมาจ่ายนอกมาอีกแล้ว เฮ้ยจ่ายนอกไหลดีจัดว่ะ แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะเข้าฟรีนะฮะ ยังไม่มีท่าทีที่ว่าจะมีเจอฟรีเลยอะ scatter มาบ่อยมากนะ scatter มาบ่อยมากนะแต่ไม่เข้านะ คือมาทีละสามตัวสามตัวสามตัวตลอดเลยนะฮะแต่ที่ผมสังเกตนะสามตัวบ่อยมาก สิบห้ารอบท้ายครับสิบห้ารอบท้าย ไม่รู้ว่ะ แต่เวลาจ่ายก็จ่ายเยอะนะเวลาดูดมันก็ดูดคืนเยอะเหมือนกัน ดูดิดูมันดูดดิอุ้ย โอ้ยจะเอาไงดีวะจะไปต่อว่าไงพอแค่นี้ป่ะเพิ่ม bet หน่อยดีกว่ามั้ง ไป bet ร้อยไป วัดดวงไปหน่อยนะฮะ เอ้ยเอ้ย bet ร้อยไม่จ่ายเลยเหรอวะ โอ้กดสักสิบทีจ่ายสักทีนึงก็ยังดีวะกดสักสิบทีจ่ายสักทีนึงก็ยังดีวะโอ้ยไม่จ่ายเลยไงวะ auto ไปไหนสามสิบรอบไปนะ auto สามสิบรอบไป สามสิบรอบพอนะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับผมนะฮะ จ่ายก็คือจ่ายไม่จ่ายก็คือพอนะจ่ายก็คือจ่ายไม่จ่ายก็คือพอ ไม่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 ไปต่อเออไม่ไปต่อพูดง่ายๆเลย มาดูจากอาการแล้วดูจากอาการแล้วมันจะดึกดื๋ออยู่นะ <laughs> ดึกดื๋อดึกดื๋อรู้จักป่ะ <laughs> น่าจะดูดอยู่นะสิบห้ารอบสุดท้ายครับ โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้นี้น่าจะเป็น A นะ A ช่อง A ตกมานี่แถวหนึ่งนี่ ได้เลยนะ โอ้อะไรวะ เฮ้ยตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเสียวเลยตัวเดียวสด โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โหสองรอบท้ายเว้ย โอ้โหอย่างนี้น่าจะพอตั้งแต่แปดพันเนี่ยนะก็โอเคกันนะผมนะไม่ต่อแล้วนะไม่จ่ายแล้วโถน่าจะพร้อมแต่แปดพันไปไปมาๆเหลือสี่พันห้าเลยก็โอเคใครอยากตามนะตามได้เลยนะใต้คอมเมนต์แต่วันนี้บ๊ายบายครับ